วอร์มลูกวอร์มเออวอร์มก่อนขึ้นโชว์เออ ยกขา เออยืดเส้นถูกต้องนี่แหละ นี่แหละ เตะขาลูกเตะ ปึ้ง ปึ้ง นั่น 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 ถูกต้อง นี่แหละ นี่แหละ นี่ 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 โยโยโย
กรี๊ดหนักมากเขาหวานกันไม่มีแผ่วเลยค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ล่าสุดค่ะในวันที่ 22 มีนาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันขึ้นคอนเสิร์ต
สุดฟิน FlexFanday วันแฟนแห่งชาติค่ะ งานนี้เรียกว่าเสิร์ฟโมเมนต์ชวนเขินแบบจุกๆ ทั้งสายตาสัมผัสความหยอดหวานและรอยยิ้มที่ส่งให้กันบนเวทีทำเอาแฟนๆ
ตา
ตุยแล้วตุยอีกค่ะ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ช็อตชวนเขินของซีนุนิวที่ทำเอาใจเต้นแรงไม่หยุดมาฝากกันค่ะ คู่นี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่เขามาคลั่งรักกันกลางคอนเสิร์ตเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปนะคะ
คงไม่เคยจะเลิกต้องยอมไม่เปิดใจ รักก็รักเดียว ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เหมือนกับยามสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก
เธอไม่ใช่
ก็แค่บอกว่าคิดถึง
อะคิดถึงใคร
คิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ
แป๊บนึงนะหนูคิดถึงเฮียไม่ทรมานหัวใจหรอก คิดถึงเฮียมันไม่ทรมานหัวใจหรอก เพิ่มเสียงไมค์เฮียเข้าหูหนูด้วยหนูไม่ได้ยิน
ได้ยินแต่ว่า เคยได้ยินไหมครับว่าความรักมันทำให้คนหูหนวก
เฮียเคยได้ยินแต่ว่า ความรักทำให้คนตาบอด
ตาบอด <laughs> หนูพูดอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> ตอน opening ใส่เสื้ออันนี้ใช่ไหมครับมันไม่คิดว่ายกแล้วมันจะว้าว ขึ้นมาขนาดนั้น <laughs> เขิน
ก็เลยอีกชุดเลยปิดให้หมดเลยไม่ต้องโชว์ นะมันแบบว่ามีความรัดรูปแบบ body มีวิบวับด้วย
ใช่ มีอันนี้ด้วย
ใช่
เตรียมไว้ใส่เลย เดี๋ยวเจอ
อันนี้ชีเสิร์ฟของจริงเลย
ต้องการเลย You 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 มีแฟชั่น baby ฉันไม่ทำไม่ธรรมดา Bad girls like you Bad girls like you วันนี้ฉันไม่น่าเสียเธอ Bad girls like you Bad girls like you Girls like you I like bad girls like you ไม่ชิดอีกสักนิด ไม่ที่ waste time ฉันไม่ waste time เสียเธอ Bad girls like you Bad girls like you Bad girls like you I like girls like you
ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้
Down, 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 down.
ใครบอกว่าอยู่ลำพัง
เหมือนแอโรบิก ฮึบ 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 พอดีกว่าอย่าอ๋อหิวไหมครับ หิว ทำไงอ่ะ ลองแบบว่าหยิกเนื้อคนข้างๆมัน อ๋อ หยิกเฉยๆ ให้เจ็บ แค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไร
ด้วยขอบคุณมากที่บอกมา
ขอบคุณครับเยอะเลย ขอบคุณที่มาหานะครับ
ขอบคุณมากเลยฮะ
เลิศ สีฟ้าด้วย เฮียไปคุยกับทุกคนตรงนู้นไหม
เดินไปข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวไปคุยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อย
ได้
โชว์ เพราะว่าเราพอมีเวลาอยู่นิดนึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี นวดนวดนะ น่าจะเมื่อย
โหคนเยอะมาก
นวดนวด
นึกถึงตอนจัดคอนเสิร์ตเลยแล้วหนูเนาะ
ใช่ คนเยอะมากเลยนะเนี่ยวันนี้
เยอะมาก
ไหนข้างหลังนู้นอยู่ไหม อยู่ สูงมากมองไม่เห็นเลย เห็นแต่ไฟ เหมือน
ไฟดวงใหญ่มาก
กระสือ เห็นแต่ไฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เนี่ยพร้อมยัง
พร้อมแล้วเราไป main stage ดีกว่า
เราก็พร้อมแล้ว เราไปเพลงอ้าวเยอะมากเลยนะเนี่ยวันนี้
เยอะมาก
ไหนข้างหลังนู้นอยู่ไหม อยู่ สูงมากมองไม่เห็นเลย เห็นแต่ไฟ เหมือน
ไฟดวงใหญ่มาก
กระสือ
แค่แล้วในตอนจบถ้ารักหน่อยรับรองว่าหล่อแน่ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลขมากมายได้ไหม I just wanna be yours เกิดมาไม่รวยแต่เธอเงินไม่เยอะเป็นซองฉันมองนะครับจะไปให้รับเป็นแฟนไหมจ๊ะมีดาวจะอู้
เก่งมาก
เก่ง
เก่งมาก
ไม่เฮียกับหนูเก่งมากวันนี้
อ๋อเหรอหนูเก่งมาก
เก่ง
Bad girl like you ไป
หนูเก่งอยู่แล้ว
Bad girl like you เฮ้ย ทำเป็นไม่รู้เฮ้ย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 
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ